อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube พี่เลี้ยวดำเกือบหล่อครับผม นี่วันนี้ก็พามาชมเจ้า ฮีโน่นะครับ เมกานะครับคันนี้แปลงหน้าเป็น โดมิ เนเตอร์เขาเรียกชื่อนี้หรือเปล่านะครับ ก็ เรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยครับผมนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าอยู่อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นะครับ แปลงเฉพาะชุดหน้าครับเป็นกันชนเดิมนะครับแต่ว่ากันชนยื่นนะครับตีหมุดออกมาครับผม นะครับ นี่สีเขียว เราจะเป็นสีเขียวอะไรนะตัวนี้ก็สวยงามอยู่ครับ เจ โอ เจ็ด อี ห้าสูบครับ อินเตอร์เทอร์โบ รอชุดแต่งมาเพิ่มนะครับตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนตัวนี้เป็นเลดนะครับ ท่อ S นี่ กระบอกดำ เหลืองน้ำเงินครับ บางคนเลดนี่ วันนี้น่าจะใส่ชุดกระจกใส่บังฝุ่นนะครับ เก็บด้านล่างอีกนิดหน่อยก็โอเคครับผม นะครับ คันนี้แต่งเรียบๆครับ นะครับ แต่งแนวเรียบๆครับผม นะ บางคนว่าแปลงยากหรือเปล่า ก็ถ้าไม่เคยแปลงนะครับก็ก็ดูยากนะครับเริ่มใหม่พอดีแปลงไปแล้วประมาณสามคันครับผม ก็พอทราบรายละเอียดบ้างนะครับ โดมิเนเตอร์ห้าร้อย ก็หมดหลายหมื่นอยู่นะครับชุดหน้านะครับ ไฟนี้ ไฟศูนย์ประมาณ ห้าหมื่นค่าละครึ่งแสน ช่วงนี้สีเขียวมาแรง ดูมีแต่สีเขียวเลย นี่ก็เขียวครับ คันนี้ลูกค้าอยู่ในเมืองนะครับ เช็คบริการหลังการขายครับคันนี้นะครับ เสียเบียร์ดัมซิ่งครับผม เจ โอ เจ็ด อี ครับ นี่ก็วิ่งกับทีมงานปอยเจริญกิจหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับทีมงานเก่าที่ผมเคยวิ่งอยู่ครับผม เสียเบียร์ดัมซิ่ง มีแต่เขียวครับส่วนมากนี่ สีเขียว เจ โอ เจ็ด อี ตอนนี้มีแต่ เจ โอ เจ็ด อี เลย สามสี่ คันบริเวณเนี่ย สี่ห้า คันตอนนี้มีแต่ เจ โอ เจ็ด อี ทั้งหมดเลย นะครับ ดูลายครับ ลายใหม่อะไรครับลายใหม่ลายนี้เล่นสีไม่เยอะครับ ถ้าเล่นสีเยอะดูไม่สวยนะครับลายนี้ ไม่ใช่ตามที่ผมคิดผมทำดูนะ ถ้าเล่นสีเยอะนี่ ลายนี้จะดูไม่สวยจะดูไม่เด่นครับ มันจะดูแบบ ยังไงมันจะดูแบบ ไม่รู้แล้วแต่ชอบครับบางคนครับผม เล่นสีประมาณสามสีพอลายนี้นะครับ ตามที่ผม ดูมานะครับที่เคย พูดง่ายๆคือว่า ยังไงแบบ พูดไม่ถูกอะ ลายเยอะมันดูไม่สวยครับ แบบไอ้ไม่ใช่สีเยอะนะครับ เอา ใครนอนอยู่เนี่ย คันนี้ก็เราแผงหน้ามาครับ คันนี้น่าจะเป็น ชุดหน้าเลดครับ นะครับ อะไรยังไม่มาเลย ยังมาไม่ครบนะครับ อะไรแต่ง ย้อนแสงนิดหน่อยนะ ตัวนี้ชุดพักหลังๆนี้รถจะมีแต่ถังน้ำมันสองร้อยลิตรมานะครับ นี่ ร้อยลิตรกับสองร้อยลิตรนะครับ บริเวณอู่นะครับ นี่ก็ จุดชมวิวครับบริเวณอู่นะครับ ใครมาดูรถขึ้นมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับผม ช่วงนี้บรรยากาศดีครับ อยู่ทุ่งนาด้านนอก บริเวณอู่ ประมาณนี้ครับผม ฝนไม่ตกหลายวันละ ไอ้เมื่อวานไม่ใช่หลายวันนะครับ แดดไม่ออกวันนี้อากาศดีครับ ห้องทำสีนะครับนี่ ทีนี้ก็ จอดรอคิว เข้าเชื่อมเข้าทำสีแล้วพี่น้องนะครับ ก็ดูบริเวณอู่ไปก่อนครับผมไม่มีอะไรมากเช้านี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนาน อยากจะทำให้ เอฟ ซี ได้ดูกันทุกคนครับ นะครับ น้องเขียวก็ขายครับ นะครับสนใจก็ติดต่อมาทางเสี่ยอันไปเลยครับผม นะครับ นี่ก็รอคิวเชื่อม เข้าทำสีนะครับช่วงนี้ช่างเชื่อมมีคนเดียวครับผม นะครับ ช่างต่อดำประมาณ สองสาม คนแล้ว นะครับ คันนี้ก็หล่อนะครับนี่ ปกติจะมีชุดเลสด้านบนนะนะครับแต่เอาสีคาดอย่างนี้น่าจะสวยกว่าครับ ชุดเลสด้านบนใส่ไปเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่ไปเยอะแล้ว ตัวนี้ก็รอชุดมายังไม่ครบนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม รอชมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวก็จะมี รถดำให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ